สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมมาอยู่ที่กัมพูชาครับอารยธรรมดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณนะฮะเขาเรียกว่าที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รู้โดยเฉพาะคนไทยและก็คนทั่วเอเชียและคนทั่วโลกนั่นเองและผู้ที่จะมาไขปริศนาเรื่องราวสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นก็คือผู้ที่คลุกคลีและผู้ที่ใช้พลังหินในการรักษาตัวเองจากโรคมะเร็งให้หายนั่นเองแน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้ในเมืองไทยผู้หญิงคนนี้เป็นที่โด่งดังและเป็นคนทำให้กระแสหินโด่งดังมาตลอดปีและก็ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีมาแล้วนะครับนั่นก็คือกูรูหญิงอันดับหนึ่งของเมืองไทยอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่เสียมราชนะครับประเทศกัมพูชาเรื่องราวของพิธีอันศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมฮะและแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับกูรูหญิงอันดับหนึ่งของเมืองไทยเรื่องราวของพลังหินบำบัดวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของความพิเศษและพลังของหินนะฮะวันนี้เราจะมาเจาะจงที่3ประสานจะเป็นอย่างไรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและจะช่วยเรื่องอะไรได้บ้างแน่นอนครับผมอยู่กับอาจารย์แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ
คุณอาจารย์
ต้องบอกว่าสามประสานเนี่ย
เนี่ยขนลุกด้วยผม <laughs> ครับผม
มีแต่คนสนใจเยอะและก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงหนึ่ง
ครับ
หายไปเลยหินไม่มี
ครับผมอ๋อที่บอกช่วงที่กระแสมาแล้วบอกหินหมดต้องรอสั่งใช่ไหมครับที่บอกว่าใช้เวลา
หินหมด ใช่ค่ะ
3-4 เดือน
ค่ะ
ตอนนี้มาแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็แต่ละคนก็เลยแบบว่า ญาติพี่น้องสั่งกัน บางคนสั่ง5เส้นบางคนสั่ง20เนี่ย
ครับ นั่นไง
เพราะว่ากลัวของหมดนะคะ
ครับผม
สามประสานเนี่ยนะคะ
นี่
ง่ายๆก่อนเลยเรียกง่ายๆเลยค่ะ
ขอก่อน
ปลดหนี้ทวงหนี้พิทักษ์ทรัพย์
อันนี้ชัดเจนชื่อมันบอก
ชื่อบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพอชื่อบอกเนี่ย
ครับผม ครับครับ
คนก็เลยสนใจและพอมีคนนำไปใช้แล้วได้ผลเนี่ยนะคะ
ครับผม
ต้องบอกว่าอย่างนี้สามประสานเนี่ยเป็นพลัง3บวกของหิน3ชนิดนะคะ
ครับ ครับผม
คือ คายาไนท์ช่วยในเรื่องของการปลดหนี้
ครับ
ไอโอไลท์ช่วยในเรื่องของการทวงหนี้
อือฮึ
และก็เฮสโซไนท์ช่วยในเรื่องของการพิทักษ์รักษาทรัพย์สินนะคะ
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ยในสมัยโบราณนะคะคายาไนท์เนี่ยเขาเรียกหินปลอดหนี้
อา นั่นไง
คือคน พกติดตัวไปสำหรับพ่อค้าเนี่ย
ครับๆอืมโอเคพ่อค้าวานิชชอบใช้อาครับผม
นำไปติดต่อการค้าต่างเมืองอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ใช่นะคะแล้วก็พอติดต่อการค้าต่างเมืองแล้วมีการแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
มันเป็นหินที่มีคุณค่าแล้วก็มีราคาสูงก็เลย
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนี้ใครถ้ามีหินอันเนี้ยสามารถจ่ายหนี้ได้ว่างั้นเถอะนะคะ
ๆอะฮะ อ้าวโอ้โฮ
ก็เลยมีความเชื่อกันว่าถ้าพกหินก้อนนี้ติดตัวไปไหนมาไหนด้วยเนี่ยนะคะเราจะไม่เป็นหนี้ใคร
ครับ อือฮึ โอ้โฮคุณผู้ชมครับ
นะคะ มันปลดภาระ
ครับ
ต่างๆออกไปได้นะคะ
ครับผม
ทีนี้มาถึงไอโอไลท์ไอโอไลท์เนี่ยนะคะ
ไอโอไลท์นี่ครับ
เขาเรียกหินไวกิ้งนะ
ครับผมนี่ครับ
ไอโอไลท์เนี่ยเป็นหินที่ชนชาวไวกิ้งในสมัยโบราณเนี่ยค่ะ
ครับ
นักเดินเรือทั้งหลายเนี่ยเขาใช้การเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะตัดเพื่อที่จะ
อือฮึ ครับ
หาทางเวลาฟ้าปิดนะคะในการกลับบ้านได้ถูก
ๆอะฮะ เป็นเส้นทางนำทางในการกลับบ้านเป็นเรดาร์อืม
ใช่เพราะเวลาฟ้าปิดเนี่ยอย่าลืมว่าคนโบราณไม่ได้มีปูมการเดินเรือที่จะแบบว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะคะ
ครับๆครับ อะฮะ
เขาก็จะตัดแล้วส่องขึ้นไปบนท้องฟ้า
ครับ
จะหาแสงอาทิตย์เจอหาดาวเหนือเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมครับผม
เขาก็เลยเป็นเรียกหินในการที่จะเรียกว่าการ
ครับ
ทวงคืนสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะให้คู่ครองเอาติดตัวไป
อืม ครับผม
เพราะว่าของของฉันคนรักของฉันฉันจะได้คืนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสมัยต่อมามีการค้าการเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องพกติดตัวเพราะว่า
ชัดเจนมาก ครับ ครับ อะฮะ ครับ
ไปเมื่อไหร่จะได้กลับมาครบถ้วนเมื่อนั้นนะคะ
ๆอา ชัดเจน
ทวงคืนของรักของหวงของเรารวมไปถึงว่าใครเอาเงินทองใครยืมทรัพย์สินของเราไปจะได้คืนกลับมาด้วยนะคะ
อะฮะ ครับ ชัดเจน
ตัวสุดท้ายนี่เลยค่ะสีน้ำตาลส้มเนี่ยนะคะชื่อ่เฮสโซไนท์เฮสโซไนท์เนี่ยเป็นหินตระกูลเดียวกับโกเมนนะคะซึ่งเป็นหินที่ต้องเรียกว่าเป็นการ
นี เฮสโซไน
พิทักษ์รักษาสิ่งดีๆต่างๆที่เป็นของเรานะคะ
ครับ ครับ
เคยมีคนบอกว่าอย่างนี้ในสมัยก่อนถ้ามีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันแย่งชิงมรดกอะไรเหล่านี้นะคะ
อะฮะ อืมครับผม
ถ้าอะไรที่จะเป็นของเราจะไม่มีใครกล้าแย่งไป
อืม ครับ
จะไม่ได้รับการถูกแย่งไปเด็ดขาดดังนั้นเนี่ยพออาจารย์นำพลังของหิน3 ชนิดนี้มารวมกันนะคะ
อะฮะ ครับ ครับผม
และเอามาผ่านพิธีที่เข้มขลังพลังสุดๆแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันยิ่งเพิ่มพลังของหินนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถช่วยเหลือ
อะฮะ อือฮึ
สำหรับคนที่มีปัญหาได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละเนาะ
ครับ ครับ
ปลดหนี้
อืม
ทวงหนี้พิทักษ์ทรัพย์ค่ะนะคะ
ครับ
3อย่างเข้าด้วยกันนะคะบางคนบอกว่าหนูไม่มีหนี้จะทวงอาจารย์หนูมีแต่เป็นหนี้คนอื่นใช้ได้เหมือนกันค่ะนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาอื่นๆก็ได้นะคะแต่สโลแกนมันอยู่อย่างนี้ไง
อือฮึ อา ครับ อา
ปลดหนี้ทวงหนี้พิทักษ์ทรัพย์นะคะ
ทวงหนี้พิทักษ์ทรัพย์ ครับผม
จำง่ายๆและก็ใช้ได้ผลดีมากจริงๆค่ะ
ครับ อาจารย์ครับก่อนที่จะจากกันวันนี้เนี่ยเรามานั่งอย่างนี้ผมขนลุกตลอดเลยอันนี้คือตอนนี้อากาศกำลังบอกว่าตอนนี้คือช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็วิว
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาทิตย์กำลังอัสดงเลยนะคะ
แล้วก็เป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยทำไมเลือกที่นี่มาทำพิธีอาจารย์อาจารย์จะสื่ออะไรกับคุณผู้ชมครับอาจารย์
อาจารย์อยากจะสื่อว่า
ครับ
สิ่งที่ดีๆมีพลังดีๆถ้ามาอยู่ณสถานที่ที่
อือฮึ
มีพลังอันศักดิ์สิทธิ์ดีๆแล้วด้วยเนี่ยนะคะจะยิ่งเพิ่มพลังให้หินได้
ครับ อือฮึครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมได้ไปเช่าบูชาไปสวมใส่แล้วเนี่ยค่ะจะได้รับพลังที่ดีและได้รับพรที่ดีนะคะมันจะทำให้ทุกท่านได้รับพลังเหนือพลังมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ครับ ครับ ครับผม
สวดเพื่อเปิดทางหมายถึงเราจะทำการใดๆต้องเปิด คือหมายความว่าจะทำการสิ่งใดๆต้องเปิดก่อนเปิดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแล้วเราก็ชุมนุมท่านพอเปิดเหมือนกับเปิดทุ่งเปิดท่าเปิดป่าเปิดเขาที่เราจะไปเนี่ยเปิดให้โปร่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นว่าที่ติดขัดก็ดีมีอุปสรรคใดๆก็ดีเราก็ปัดอุปสรรคทิ้งทั้งหมด แล้วเราก็เปิดให้เทวดาเห็นเราเราเห็นเทวดา อย่างนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สาธุสาธุสาธุอุกาสาอุกาสากายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังตอนนี้ถ้าไม่มีใบสีไปเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้ เพราะว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาต้องการแค่ใบสี เขาไม่ต้องการข้าวสารเงินทองข้าวของการสิ่งไปคารวะแล้วเราก็นำกล่าวแล้วเดี๋ยวเขาก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานพุทธาภิเษกก็ดีหรืองานอะไรดีที่ในเมืองไทยนะ ล้วนแล้วแต่ต้องมีใบสีและมีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนว่าเรามาขอร้องท่านก็จะอนุเคราะห์และสงเคราะห์ให้เราขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ เอวังวจนังสุนาจิตตังคุณพ่อมาช่วยข้ามารดาอยู่หลังคุณแม่มาช่วยข้าบิดาระวังอนาสุนานโมพุทธายาโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นณอัคระเลยันสารพัดวิชาอาถรรพ์ที่เราทำนี่มันเกี่ยวกับอาถรรพ์ พระพัฒน์วิหารก็เปิดหมด ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของขอม อักขระเลขยันต์ทั้งหลายหรืออะไรไปจากตรงนี้ แล้วก็แผ่หลายไปถึงทางตอนเหนือตอนใต้อะไรของไทยไปหมด
วาพระอินเทวาอุเทพเทวาอาคันตุกาเทวตารุกขเทวาพฤกษเทวาอโรคเยสุเขนะจะขมามิหังสา
ถ้าเราอธิษฐานขอว่าขอในสิ่งนั้นอธิษฐานขอก่อน
จัสสาเตสีสโตยถาคงคายถาพระเร
เมื่อขอแล้ว เราก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทีละอย่างนะไม่ใช่ทีเดียว5อย่าง เทพเทวดามาช่วย ไม่ใช่ว่าเราเก่งเราอะไร แต่ว่ามีเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมาช่วย เราไปทำในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ได้ไปนั่นเราเอาใบสีไปถวายเขาก็รับแล้วเขาก็ให้พรกลับ คือเหมือนกับเขาปลุกเสกเราพูดง่ายว่าเขาปลุกเสกถ่ายพลังงานให้อย่างนั้น
สหัสเสสุอุขิคตาคสาติขัตถะตังปะขโมตะอังนิพพานังปารามังสุขังทำกิจการสิ่งหนึ่งประการใดเมื่อใดขอให้สำเร็จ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  โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธ
แล้วก็แง่คิดอาจารย์ตอนนี้คือต้องบอกว่ากระแสของหินเนี่ยอาจารย์ก็คือจิ๊กซอว์หนึ่งความสำเร็จที่ทำให้หินวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เตือนนิดนึงแง่คิดในการใช้ต่างๆครับอาจารย์
จะค่ะคือหนึ่งเลยนะคะต้องเชื่อมั่นก่อนว่ามาจากคนขายที่เชื่อถือได้นะคะเพราะว่าอย่าใช้ตามแฟชั่นใช้ตามแฟชั่นบางทีซื้อแพงไปแต่ไม่ได้อะไรเลยก็มีนะคะหนึ่งเลยหินจะต้องมีพลังดีๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะมาจากแหล่งพลังที่ดีและก็จากคนที่คุณเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รับพลังไปเต็มๆเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมใครที่สนใจเรื่องราวของหินมงคลนะฮะก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกเราจะลาไปด้วยบรรยากาศที่นี่ผมเริ่มขนลุกนะอาจารย์ผมพูดตรงนะเมื่อกี้ต้องบอกว่าที่นี่ร้อนร้อนแห้งเหงื่อออกนะเหงื่อเต็มๆแต่พอ
ค่ะ ค่ะ
พระอาทิตย์อัสดงแล้วปั๊บเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันสยิวแปลกๆมันอาจจะเป็นดินแดงเขาเรียกว่าอารยธรรมโบราณ
นะคะ รับพลังได้นะคะ
นะครับผมวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
សូមតែទីភ្លីកាមានរដ្ឋទានទីអំណាចដែលចេះបារមីទៅចិត្តទីខាយណាឲ្យមានពលឺបារមីអង្គធំបើពលឺឲ្យមានតែចេះខ្លាំងក្លារកទីបានជាយំបើកលៀបបើកលៀបขอให้มีลาภตลอดไป